วิวสวยมาก นุ่นวรนุช เช็คอินรีสอร์ทคาเฟ่เกาะล้านเสร็จแล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับนุ่นวรนุช ที่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะอยู่ในตำแหน่งของสะใภ้หมื่นล้านแห่งอาณาจักรสิงห์คอร์ปอเรชั่น แต่ต้องบอกเลยว่านุ่นยังทำงานอยู่ทุกวันจริงๆ ทั้งงานแสดง พรีเซนเตอร์ต่างๆ และที่สำคัญเจ้าตัวยังเจียดเวลาไปทำธุรกิจที่ชอบอีกด้วยล่าสุดนุ่นได้ลงทุนทำธุรกิจรีสอร์ทที่พักน่ารักน่ารักบนเกาะล้านจังหวัดชลบุรี เพราะเป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ การสร้างรีสอร์ทน่ารักแห่งนี้ คาดมาจากความชอบจากทุกมุมโลกนำมารวมไว้ในที่พักแห่งนี้นั่นเอง โดยนุ่นได้ออกมาโพสต์ภาพเช็คอินบนเกาะล้าน ที่นอกจากจะโฟกัสวิวสวยๆของที่พัก และคาเฟ่ของเจ้าตัวที่สร้างเสร็จแล้ว หลายคนยังแอบซูมเบาๆกับชุดบิกินี่ท่อนบนของนุ่นกับการโพสท่าอยู่ในอ่างน้ำ ทำอุณหภูมิองศาเดือดไปเหมือนกัน โฟกัสอะไรก่อนดี วิวสวยน่าไปมาก